หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยื
ก็ไปกันเลยครับแผ่นดินไม่เคยทรยศเราครับประชาชน
น อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
ก็กับหัวข้อครับ
ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง
กับหัวข้อวันนี้นะครับ อะไรอ่ะถูกครับท่าน ดีครับนาย
เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน
จ่ายไม่เต็ม ก็ไม่ผิด ถูกเสมอครับผม
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า
นั่นแหละครับผมเราก็เลยยก หัวข้อนี้นะครับเป็นคลิปแรกครับในการ
แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน
ล งเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ
วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน
เป็นหัวข้อไปนะครับผมก็ยกเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัว
สู้ด้วยใจ
จ่ายไม่เต็มก็ไม่ผิดนะครับถูกเสมอนะครับผมทั้งที่ประเทศนี้นะครับผม
สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
รายได้หลักก็คือ GDP นั่นเองค่าบริการก็ได้มาจากการเก็บ อะไรอะเก็บค่าที่ครับหรือว่าเก็บภาษีจากคนที่เขามาลงทุนในประเทศเรานะครับนั่นแหละนี่คือรายได้หลัก นี่คือรายได้หลักคือค่าบริการนั่นเองถ้าไม่มีค่าบริการก็ไม่มีรายได้เลย สุดยอดเลยมันอยู่กันได้ยังไงก็ไม่รู้ นั่นแหละครับก็เป็นประมาณนั้น และทีนี้เราก็เลยแบบ ยก เพื่อที่จะเตือนสตินะครับผม ได้เตือนสติว่าโอ้โห เขาบอกว่า พี่น้องอะไรเงี้ยครับ ต้องการช่วยเหลือครับประชาชน ต้องการช่วยเหลือแผ่นดินต้องการช่วยเหลืออะไรเขาทั้งหลายแหล่นะครับผม <coughs> นั่นแหละเราก็เลยอยากจะ เตือนสติหรือว่าบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าที่บอกว่าจะช่วยอะไรอ่ะ ขนาดจ่ายภาษีให้แบบว่าจ่ายให้มันเต็มๆใช่ไหมครับไม่ต้องจ่ายแบบเต็มเลยใช่ไหม ทิปให้มันอีกต่างหากเพราะว่าไงอ่ะเราต้องช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือประชาชนของเราที่เรารักเหลือเกินนะครับที่บอกว่าประชาชนโอ้โหแหมรักมากๆนั่นแหละ จากสมมุติว่าคุณเสีย100อ่ะเนี่ยในเนี่ยคุณเสีย100เฮ้ยผมได้รายได้เยอะเอาไปเลยรอไป200 300ทิปเพิ่มแม่งขึ้นไปอีกเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะส่งไปให้กับ อะไรชาติบ้านเมืองให้มันเจริญขึ้นไปอีก ถูกไหมครับ นั่นแหละแล้วก็บอกเอ้ยเขามีหัวคิดดีนโยบายดี นโยบายดีแต่เขาเป็นคนได้ครับพวกเราไม่ได้ เอายกตัวอย่างให้ฟังเอาอย่าง30 บาทรักษาทุกโรค เพื่อนๆคิดว่าเราจ่ายไปแล้ว30 บาท จบไหมครับ จบไหม จ่ายไปแล้วครับ30 บาทแล้วเราลองคิดดูสิครับว่าไอ้ที่เราไปรักษาเนี่ยมันต้องเกิน30 บาทอยู่แล้วแล้วที่เหลือใครจ่าย ที่เหลือใครจ่าย ถูกไหมครับมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าอยู่ๆไปโผล่มาปุ๊บก็เอาแค่นั้นมันจะต้องมีไอ้นี่ดิครับ เพราะว่าทุกอย่างครับมันจะต้องมีทั้งโอ้โหต้นทุนมันสูงกว่า30 บาทอีกนะครับถูกไหมแล้วใครจ่าย นะครับข้อที่1นะแต่ตรงเนี้ยที่เราบอกโอ้โห สุดยอดเลยต้องดูว่าใครครับตัวสุดท้ายที่เป็นคนจ่าย เราจ่าย30 บาทมันไม่ได้จบแค่นั้นครับมันจะต้องมีคนจ่ายเพิ่มไปอีก ถูกไหมครับ แล้วพอเราไปดูแล้วว่าเอ้ยเอ้าเขามีการจ่ายตรงนี้เพิ่มอีก แล้วคุณก็จะเข้าใจเลยครับว่าอ๋อ ไม่เจริญเพราะอะไรก็เข้าใจแล้ว นั่นแหละครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวที่บอกว่าเอ้า เราไม่ได้เขาได้เอามันคือตรงไหนครับจำได้ไหมครับ อิทธิพล บ่อน หวย ยาเสพติด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เข้าประเทศเลย ไม่ได้เข้าประเทศเลยเอามันก็ดีนี่ปราบปรามไปอันเนี้ยเอา ก็ธุรกิจมืด แล้วคุณคิดว่ามันจะไม่ได้ไอ้นี่ขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วสิ่งที่แบบเขาไปตามไปยึดไปจับมาได้มาครับ แล้วเงินมันไปไหนหมดอะครับ ลองคิดกันดูไหมว่าเฮ้ยเอาจับตูมตูมเฮ้ยมันก็จับได้เยอะบางทีโอ้โหจับถึง30-40 ล้านเฮ้ยแล้วเงินไปไหนหมดวะ ถูกไหมครับอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขาไม่ได้อยากถูกจับไม่ได้อยากถูกตัดตอนแล้วเขาต้องมีการเจรจาต่อรองไหม แล้วเงินพวกนี้ไปไหนแล้วครับ และยิ่งอิทธิพลโอ้โหคนมีตังค์เลย แล้ว เงินไปเข้าใครครับ ถูกไหมครับ เห็นไหมว่า คือเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าธุรกิจการเมือง ถูกไหมนะครับ กินแบบนิ่มๆเลยโดยที่แบบว่า ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับถูกไหม <laughs> ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ถูกไหมนั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องง่ายครับที่เราจะมองเห็นครับในสิ่งต่างๆอันนี้ไม่ได้อคติกับเขานะผมก็ตามดูว่าอ้าวอ๋อเป็นแบบนี้นี่หว่าอ๋อเขาทำแบบนี้มันก็ นี่มันธุรกิจนะเนี่ยมันไม่ใช่นี่นะอ้าว นี่เพิ่งรู้หรือไงว่าเป็นธุรกิจ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปเลยครับ แล้วทีนี้ แล้วเราจะไปหวังพึ่งใครได้โอ้พึ่งใครไม่ได้แล้วครับผมเราก็ต้องเป็นไปตามเนี่ยครับเป็นประชาชนคนธรรมดาแล้วจะไปไอ้นี่ได้ยังไง เพราะว่าเราก็ได้แค่กล่าวแล้วก็คุยบอกกันนะครับว่าลักษณะที่เราเจอหรือลักษณะที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นแบบในลักษณะแบบเนี้ย เราอย่าไปคิดว่าแค่ เราไปทำงาน เย็นกลับบ้านไอ้ตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ไปเจออะไรมากมายเลยก็แค่ไปทำงานแล้วกลับบ้านตามระบบที่เขาให้เราเดิน แต่ถ้าเกิดเราออกมาแบบ ต้องทำเองไงครับ แล้วคุณจะเข้าใจเลยครับว่าเฮ้ย โอ้โห แล้ว เฮ้ยแล้วคนที่แบบว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่ตอนก่อนหน้าเนี้ยมันก็ต้องเป็นแบบในลักษณะแบบนี้นี่หว่า โอ้โหแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ย นั่นแหละครับแล้วเราก็จะได้มองเห็นนะครับว่าโอ้โห เห็นไหม เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าโหความไม่มีความเป็นธรรมเลย คนแบบว่าคนตัวเล็ก ต้องทำงานอย่างเดียวนะครับเราไม่สามารถจะไปทำเองทำอะไรอย่างอื่นได้หรือถ้าเกิดคุณทำอย่างอื่นก็ต้องมีกระตังด้วยมีอะไรด้วยแล้วอย่างนั้นจะไปทำทำไมครับในเมื่อมีตังแล้วก็ไม่ต้องไปทำแล้วครับถูกไหมล่ะอ้าวที่เขาทำเพราะเขาไม่มีกระตังไม่มีอาชีพไม่มีอะไรก็ถึงได้ไปทำแต่ดันแบบว่ามีความคิด ความคิดความอ่านที่อยากจะทำแบบนี้ว่ะทำแบบนี้ว่ะไม่ได้อีกติดไอ้นู่นติดไอ้นี่ไม่ได้สักอย่างเลย นั่นแหละครับกระทั่ง บ้าน บ้านผมเนี่ยที่ผมบอกว่าโอ้ผมอยู่บ้านปุ๊บเนี่ยแทบจะแบบว่า อยู่เฮ้ยทำไมถึงแบบไม่หาจัดทำนู่นทำนี่เลยอ้าวคุณจะไปทำได้ไงผิดกฎหมายเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะดัดแปลงนะครับดัดแปลงอาคาร <laughs> ดัดแปลงอาคารบ้านเรือนของตัวเองยังไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณจะต้องมี ใบอนุญาต แล้วก็ ใบยินยอม แล้วก็ใบอะไรวะ ใบที่เป็นไอตัวแปลนนะครับโอ้โหมันมีตั้งเยอะนะครับแล้วเราก็ต้องไปให้เขาเซ็นให้เขาอะไรอีกครับยุ่งยากเสียตังค์เยอะครับแล้วเราสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปโดนนี่อีกอะไรนะ อะไรสิ่งแวดล้อมอีกก็ไม่ได้อีกครับ เห็นไหมปลูกบ้านก็ไม่ได้ตามใจผู้อยู่ แล้วจะบ้านให้มันเป็นไง คนเรามีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะมีความคิดความอ่านก็ต้องการบ้านที่เป็นแบบ ว่าบอกตัวตนของตัวเองอะครับ มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง ถูกไหมครับบ้านก็ต้องมีลักษณะที่ ต่างออกไปจากบ้านหลังอื่นทั่วไปถูกไหมครับ <laughs> และทีนี้พอเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ย แค่นี้มันก็โอ้โห ถูกไหมครับ บ้านเราแท้ๆแต่ ไม่สามารถที่ ทำอะไรได้อ้าวคุณก็ไปขอดิโอ้ก็ใช่ครับขอหนึ่งขอสองก็รู้แล้วครับแต่ว่า มันโอ้โห มันยุ่งยากครับ ถูกไหมล่ะ ไปขอแล้วก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่า บ้านเก่าบ้านที่จะทำแบบนั้นก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ผ่านอะไรก็ไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ครับ เราอยากจะอยู่หลังบ้านแวบแวบจากหลังบ้านโผล่หน้าบ้านได้สามารถที่จะอยู่จุดเดียวครับที่แบบว่า ไม่มีใครเห็นกับเราเราอยู่จุดเนี้ยสามารถจะโผล่ไปได้ทั่วบ้านเนี้ย แล้วก็มีลักษณะที่แบบว่า มองเห็นได้ทุกทางอะไรประมาณเนี้ย สามารถที่จะแบบ ตอบสนองเราได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยบ้านเนี้ย นั่นแหละก็ทำไม่ได้อีก เห็นไหม แต่ดูแบบบ้านคนที่เขานั่นนะครับโหอยากจะทำอะไรทำได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดอย่างคนที่มีความคิดแต่ไม่มีกระตังครับจบครับคุณก็เอาเก็บมันไว้อย่างนั้นแหละ เนี่ยนะครับความอยุติธรรม มันดีมันแบบรังสรรค์ออกมาให้แบบแม่ ทำให้คนอย่างเรานี่แบบ ต้องมากล่าว เนี่ยเรื่องแบบเนี้ยขึ้นไลฟ์ ได้เฉยเลยครับ เพราะอะไรครับ เหมือนกับ